ป้าดาวมาย่างป่าแหมตาเจ้า ย่างป่าสองข้างเนาะ อีกข้างหนึ่งก็เป็นป่าอัน ป่าไทยนี่แหละ แต่มันอัน แหล่งเนาะ แหล่งแหล่งแบบจะได้อะแบะออกอีกเลย คงจะถ่ายคนละข้างแล้วมาต่อกันเอาเอียกอะ <laughs> เออ อันนี้ป่าแดงกับป่าไทยเกลือเหมือนกันเนาะแต่อันนี้เขาเขาบัดและบัดและขึงเนาะ อีกอย่างหนึ่งและขึงเจ้า เออ ถ่ายสองข้าง ป้าดาวอัน เอามือกำโทรศัพท์เอาหน่อยเจ้า ปลาเกลือเนาะเอาไปตากแดดกะเจ้า ตากแดดเขาต้องการแห้งแบบไหน ก็ตากเอาอีกอะ ใส่เกลือน้อยๆเจ้า เอาย่างกินกับข้าวแบบนี้ก็อร่อย อันนี้ป่าเนื้อทรายเจ้าเนี่ย ป่าเนื้อทรายเนาะ ซื้อมาก็เอามาทาเกลือเจ้า หอมหอม <coughs> ปิ้งป่าย่างป่าเห็นแล้วเนาะ กับข้าวก็เวียนไปเวียนมาอยู่เนี่ยเจ้า ส่วนเปิ่นส่วนเฮาเนาะ ทำกับข้าวอะไรอย่างก็ถ่ายคลิปนั่นละเจ้า จะได้มาเอาใจมันไม่ตั้งเอาโอ้วันนี้งานยุ่งขนาดเลย ได้ถ่ายคลิปป่าย่างนี่ก็ดีแล้วเจ้า ทำนั่นทำนี่เนาะวันนี้ตื่นสายต้อย ตื่นก็บ่ายโมงเนี่ย นอนดึกเนาะ ป้าดาวนี่ตื่นมาได้ก็ตื่นนะเจ้า มัน มีการอย่างเนาะ ตื่นมาก็ทำกับข้าวซักผ้าเหียอันกะ เจ็ดบ้านถูบ้านเหียอืม งานบ้านแต่ก็ทำมาค่อยทุกทุกวันนะส่วนมากจะทำกับข้าวนี่แหละ มีกับข้าวอย่างก็ทำไป หอมเจ้าป่าปิ้งเนาะ ซื้อมาปิ้งมาย่างกันดูเจ้าป่า มันเขาก็เยอะเยอะนะป่าเนาะ <coughs> ถ้าเกิดอ่อนๆท่าน คอนี่ป่านี่คอเก็ตหมดเลยนะเนี่ย ป่าบ่มีเก็ตนะเจ้าป้าดาเอาเก็ตออกตัดหัวทิ้ง เอาเครื่องในออก <coughs> ป่าที่เราทำเอาคนเดียวอะเจ้าสะอาดดี เวลาเขาไม่อยากใส่นะ ป่าสดนี่นะเขาก็ซื้อแบบใส่น้อยนี่มาเจ้า เปิดจานขอดเก็บ เอาขี้เอาอย่างมันออกเพื่อเรียบร้อยแต่มาถึงบ้านเขาก็มาตัดเอาหัวมันทิ้งเนาะ หัวป่ามันมีที่กินเจ้าตัดหัวมันทิ้งทีนี้ก็ล้างให้สะอาดเจ้า จะเอาใส่เกลือไปตากแดด หรือว่าจะเก็บใส่ในตู้เย็น ซื้อถุงมาต่อยเจ้าถุงไส้น้อยถึงไส้ใหญ่ ถุงพลาสติกอะเจ้า เก็บก็ใส่ถุงล้างสะอาดสะเด็ดน้ำเก็บก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ถุงไหนหนึ่งตัวหนึ่งตัว เวลาเขาใส่แกงเขากินคนเดียวเขาใส่ตัวเดียวก็พอละ อันตีเขาจะเอาปิ้งเอาย่างเขาก็เอาใส่เกลือไปตากแดด เนี่ยอย่างป้าดาวทำเนี่ยเจ้า ถ้าคนกินข้าวเก่งก็สองตัว ถ้าคนกินข้าวแบบว่าพอดีใส่กับน้อยๆใส่ข้าวเยอะๆก็ตัวเดียวก็อิ่มอ่ะ ปลาเกลือนี่กินกับกับข้าว อร่อย เอาข้าวใส่นี่ ร้อยละเจ้าปิ้งปลาสองข้างเนาะมันลงเตาบ่หมดเจ้า เอ๋ย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำที่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ